5 ข้อดี เปิดบัญชีลงทุนหุ้นกับ SCBS 1. เปิดบัญชีง่ายผ่านแอปพลิเคชัน Easy Invest ไม่ต้องส่งเอกสารอนุมัติไวใน 15 นาที 2. ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำในการซื้อขายหุ้น 3. เปิดบัญชีครั้งเดียวลงทุนได้ทั้งหุ้นไทยและหุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม และตราสารหนี้ 4. มีบริการ Smart Advisor หรือ Stock Radar Premium ให้ใช้งานฟรี 5. รับ Easy Point คูณ 2 เมื่อลงทุนหุ้นไทย ตราสารอนุพันธ์ หุ้นต่างประเทศผ่านระบบออนไลน์ สแกน QR Code เพื่อเปิดบัญชีวันนี้ได้เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน็อตนะคะ เติมพรค่ะ Analyst ค่ะ
สวัสดีค่ะกิฟต์ค่ะระวีนุชค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องกิฟต์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคน แต่ว่าก็อยู่ในรายการพิเศษนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันสำหรับการเจาะลึกหุ้นเด่นของปี 2022 สำหรับ SCBS นะคะ หุ้นในวันนี้ที่เราจะคุยกันนะคะ ก็คือตัว GULF Energy นะคะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากนักวิเคราะห์ของเรานะคะ พี่กบนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคิดว่า ถ้าท่านผู้ชมนะคะ ได้ติดตามรายการทอล์กหุ้นพื้นฐานของเรานะคะ จะได้ยินเราเมนชั่นชื่อพี่กบบ่อยๆนะคะ วันนี้ก็มาพบกับตัวจริงนะคะ สำหรับพี่กบชัยพัฒนวัฒโนนะคะ นักวิเคราะห์กลุ่มพลังงานของเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่กบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่กบ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันค่ะ ในอย่างที่เราเกริ่นไปตอนต้นนะคะ สำหรับตัว GULF Energy นะคะ อยากจะให้พี่กบค่ะ ช่วยเล่าก่อนอื่นเลย เล่าภาพของตัว GULF Energy นะคะ ในปี 2020 ปี 2021 ที่เรามีวิกฤตโควิดนะคะ ว่าทางบริษัทอะค่ะ เขามีกลยุทธ์ยังไงบ้างที่ สามารถปรับตัวหรือว่าเป็นการ วางแผนสำหรับ ตัวการรอดพ้นมาจากโควิดในช่วง 2 ปีที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
ครับก็สำหรับ GULF เองนะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับในช่วงปี 2020-2021 เนี่ยผลกระทบจากโควิดเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในวงจำกัดนะครับเพราะว่าบริษัทเองเนี่ยก็เรียกว่ามีธุรกิจที่เป็นธุรกิจโรงไฟฟ้า SPP นะครับจำนวนหนึ่งแล้วก็มีจำนวนที่ขายให้กับโรงไฟฟ้าที่เป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบบ้างนะครับแต่ว่าก็สามารถกลับคืนมาสู่ระดับปกติได้อย่างรวดเร็วนะครับประกอบกับในบริษัทเองเนี่ยก็มีการวางแผนกลยุทธ์ในระยะยาวนะครับในการกระจายความเสี่ยงไปยังธุรกิจอื่นๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงของแหล่งพลังงานด้วยนะครับเพราะว่าเป็นบริษัทแรกๆนะครับที่มีการขออนุญาตกับทางภาครัฐนะครับในการนำเข้าตัว LNG เข้ามานะครับ LNG ก็คือตัวก๊าซธรรมชาติเหลวนะครับซึ่ง ก๊าซธรรมชาติเหลวตอนนี้เนี่ยสามารถมีการซื้อขายได้ทั่วโลกนะครับก็เป็นการเพิ่มเรียกว่าความยืดหยุ่นในการจัดหาพลังงานนะครับอย่างล่าสุดเองเนี่ยทาง GULF เองก็มีการขอตัวใบอนุญาตเพิ่มเติมนะครับขึ้นมาจนสุดท้ายก็ได้ขึ้นมาถึงประมาณสัก6ล้านกว่าตันนะครับต่อปีนะครับก็สามารถเลี้ยงดูในเรื่องของ โรงไฟฟ้าที่อยู่ในกลุ่มได้พอสมควรนะครับตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในระยะยาวด้วยครับ
อยากให้พี่กบช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะว่ากำไรในช่วงปี 2020-2021 ที่ผ่านมาเนี่ยทางบริษัทเนี่ยมีผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างคะพี่กบ
ครับก็ปี 2020 เองนะครับเป็นปีแรกของโควิดนะครับบริษัทเนี่ยมีผลกระทบจากโควิดบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกนะครับแต่ว่าภาพของทั้งปีเองก็ยังมีอัตราการเติบโตของกำไรได้ค่อนข้างดีประมาณ 27% นะครับเพราะว่าตัวกำลังการผลิตใหม่นะครับที่ซื้อเข้ามาตอนไตรมาส 4นะครับก็คือโรงไฟฟ้า BKR 2นะครับซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่เยอรมันเนี่ยนะครับก็สามารถ มีกำไรเพิ่มเข้ามา1ไตรมาสนะครับก็เป็นตัวสำคัญที่ช่วยนะครับพอข้ามมาปี 2021 เนี่ยกำไรโตค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 90% ในช่วง 9 เดือนแรกนะครับหลักๆก็จะเป็นจากโรงไฟฟ้า ใหม่นะครับที่เป็น IPP นะครับซึ่งถ้าจำกันได้เนี่ยบริษัท GULF เนี่ยสามารถชนะโรงไฟฟ้าได้ถึงประมาณ 5,000 กว่าเมกะวัตต์นะครับก็เริ่ม สามารถ COD ได้แล้วนะครับตั้งแต่ เดือนมีนาปี 2021 นะครับก็ทำให้กำไรในช่วง 9 เดือนแรกเนี่ยถือว่าโตได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีเรื่องของเงินปันผลด้วยนะครับเพราะว่า ทาง GULF เองเนี่ยก็มีการทำ Tender Offer หุ้น InTouch เข้ามานะครับก็จะได้เงินปันผลเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น2แรงที่ช่วยใน9เดือนแรกนี้ครับ
พี่กบคะอยากจะให้ช่วยแชร์นิดนึง ค่ะว่าถ้าแบบเนี้ยเท่ากับว่าเวลา เรามองหุ้น Gulf Energy อะค่ะด้วย structure ของเขาเขาก็คือ ต้องบอกว่าก่อนที่จะมีการลงทุนในหลายๆธุรกิจเนี่ยเท่ากับว่าเขาก็เป็นหุ้นที่ เรียกได้ว่ารายได้ส่วนใหญ่หรือว่า ผลการดำเนินงานส่วนใหญ่ก็มาจากธุรกิจที่เราอาจจะเรียกว่า defensive นะคะสำหรับตัวธุรกิจไฟฟ้าเองแล้วก็ถ้าเราจะให้มองตัวบริษัทโดยภาพรวมเฉพาะตัวรายได้เนี่ย structure ของเขารายได้ที่จะมาจากไฟฟ้าสักเอาเป็นว่าเรา cut off งบสักปี 2021 เนี่ยค่ะ structure รายได้เข้ามาจากธุรกิจไฟฟ้าสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
บริษัท GULF นะครับในภาพปี 2021 เนี่ยยังเป็นบริษัทไฟฟ้าแทบจะ 100% นะครับ เราก็อาจจะแบ่งเป็นโรงไฟฟ้า IPP SPP นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าที่เป็น พวกโรงไฟฟ้า Renew นะครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโรงไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ในอนาคตเองเนี่ยก็คงจะค่อยๆมีการ diversify ไปธุรกิจอื่นๆนะครับซึ่งภาพตรงนี้ในช่วงปี 2021 ไปถึง 2024 นะครับเรายังเห็นการเจริญเติบโตของธุรกิจไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังเป็นธุรกิจไฟฟ้าเป็นหลักครับ
อืมถ้าอย่างนี้ถ้าอยากให้พี่กบช่วยแชร์นิดนึงค่ะว่าถ้าเรามองหุ้น GULF Energy ว่าเป็นแบบถ้าเขาจะ move ไป next chapter เนี่ย เขาจะต้องเหมือนกับลงทุนแบบไหน ธุรกิจหรือว่ากลยุทธ์ที่ทาง GULF Energy มองว่าจะขยาย แล้วก็จะ transform หรือว่าจะปรับเปลี่ยน ตัวเองหรือว่ากลยุทธ์ของตัวบริษัทเนี่ยจะไปทิศทางไหนบ้างแล้วก็ไปแบบไหนถ้า วันนี้เกือบ 100% ตัวรายได้หลักเรายังมาจากตัวไฟฟ้าอยู่อะค่ะถ้าเรามองว่า ถ้าสัก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยNEXT chapter เขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ chapter ต่อไปเนี่ยเริ่มมีการลงทุนไปแล้วนะครับก็หลักๆก็จะเป็นในส่วนธุรกิจ infrastructure นะครับเพราะว่าเขามีเข้าไปลงทุนในเรื่องของการเข้าไปทำ O&M ใน เรื่องของทางนะครับก็คือมอเตอร์เวย์สายทั้งสายอีสานแล้วก็สายที่ไปกาญจนบุรีนะครับอันนี้เนี่ยก็จะค่อยๆ เห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการเซ็นสัญญากับภาครัฐไปแล้วนะครับอันนี้จะเริ่ม อาจจะเริ่ม contribute กำไรเข้ามาได้แล้วในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ธุรกิจก้าวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เป็น new chapter จริงๆซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นปีเรียกว่าปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับสำหรับธุรกิจดิจิทัลนะครับ ดิจิทัลของเขาเนี่ยก็เริ่มจากการที่เข้าไป ร่วมลงเรียกว่าทำ tender offer InTouch นะครับก็เรียกว่าไปสร้าง relationship partnership กับทาง Singtel ของทางสิงคโปร์นะครับก็ทำให้เกิดธุรกิจต่อยอดนะครับก็คือธุรกิจ Data Center นะครับซึ่งทาง Singtel เองเนี่ยก็มีฐานลูกค้าค่อนข้างแน่นนะครับไม่ว่าจะเป็นGoogle Netflix ต่างๆนะครับพวกแพลตฟอร์มต่างๆที่ต้องใช้ Data Center เยอะๆนะครับแล้วก็เทรนด์ของการทำธุรกิจ Data Center เนี่ยก็คือ การใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งบริษัทเนี่ยก็มีเรื่องของกำลังการผลิตอยู่แล้วนะครับแล้วก็เทรนด์ก็จะเป็นในเรื่องของ Renew ด้วยนะครับเพราะว่าธุรกิจ Data Center เนี่ยเขาจะเน้นไฟจากพวก Renew นะครับก็ยิ่งเรียกว่าเป็นในทางที่บริษัทเนี่ยปูมาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับก็เราจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับในช่วง น่าจะเป็นครึ่งหลังของปีนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งมีการเซ็น MOU กับทาง Singtel ในการทำการศึกษานะครับ อีกอันหนึ่งที่ต่อเนื่องจากดิจิทัลนะครับก็คือการทำ MOU นะครับกับทาง Binance เองนะครับซึ่งก็เป็นเจ้าเหมือนกันของทำ Exchange ในเรื่องของ Cryptocurrency นะครับอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจที่ต่อยอดจาก Data Center เช่นกันเพราะว่าต้องใช้ฐานข้อมูล หรือธุรกิจเรียกว่าการเก็บข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็น่าจะเห็นชัดเจนเหมือนกันในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับจะเห็นว่าปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าเขาค่อนข้างจะ บูมตัว Data Center เข้ามานะครับ ส่วนธุรกิจอื่นๆนอกจากตัว Infrastructure แล้วนะครับก็จะมีเรื่องของธุรกิจที่เป็นท่าเรือนะครับเพราะว่าเขาก็ทำธุรกิจเรื่องท่าเรือเหมือนกันนะครับก็คือท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็ตัวท่าเรือมาบตาพุดนะครับพวกนี้ก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับก็คงจะทยอยรับรู้เข้ามาในช่วง 3-5 ปีข้างหน้านี้ครับ
อยากจะให้พี่กบไล่ฟังนิดนึงค่ะ เมื่อกี้กิ๊บได้ยินคำว่าพลังธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนถูกไหมคะ ที่ต้องถูกมานำมาใช้ในพวก Data Center มากขึ้นด้วย อยากจะให้พี่กบเล่า structure นิดนึงค่ะว่าตอนนี้เนี่ยตัวของบริษัท GULF เองเนี่ยเขามีรายได้หรือสัดส่วนจากธุรกิจที่เป็นพลังงานหมุนเวียนเท่าไหร่ แล้วในอนาคตเนี่ยสัดส่วนตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่อะคะพี่กบ
ปัจจุบันสัดส่วนอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าสัดส่วนหลักๆของเขาเนี่ย ถึงแม้จะเป็นในช่วง 3-5 ปีข้างหน้าเองนะครับ สัดส่วนใหญ่ก็จะยังมาจากธุรกิจโรงไฟฟ้าที่เป็น conventional นะครับเพราะว่า กำลังการผลิตที่เติมเข้ามานะครับที่ทยอยเติมเข้ามาตั้งแต่ปี 2021 ไปนะครับจะเติมเข้ามาอีกประมาณ 5,000 เมกะวัตต์นะครับทำ renewable ยังไงเนี่ยก็อาจจะสู้ไม่ไหวนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะ เรียกว่ามี proportion ที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเราก็เชื่อว่าในช่วง 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะเห็นได้ประมาณหลัก 5% นะครับ ก็เป็นผมมองว่าเป็นการเพิ่มพอร์ตที่เรียกว่าเป็นในทิศทางเดียวกับ
อืม
Clean Energy นะครับเหมือนบริษัทที่ ทั่วๆเรียกว่าบริษัทที่ต้องการ เป็นผู้นำทางด้าน Clean Energy ด้วยแล้วก็มี proportion ตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นฟังที่พี่กบเล่ามาเนี่ยในปีนี้เนี่ยเราน่าจะเห็นพัฒนาการใหม่ๆในธุรกิจใหม่ๆของตัวบริษัทค่อนข้างเยอะเลยนะคะอย่างตัวพวกแบบ Data Center หรือว่า Infrastructure ต่างๆซึ่งความชัดเจนเองน่าจะเห็นได้ตั้งแต่ครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะคะ
อยากให้พี่กบฉายภาพค่ะ เนื่องจากว่าเราก็เห็นภาพเห็นมุมมองนะคะ ว่าบริษัทเองก็ next chapter เขาดูน่าสนใจนะคะเขามีการแตกลายธุรกิจ ไปในหลายๆอย่างในหลายๆประเภทด้วยกัน แล้วก็ บางธุรกิจก็ดูว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ๆของต้องบอกว่าของโลกใบนี้เลยนะคะ อย่างตัว Digital Asset เป็นต้นนะคะ ทีนี้ถ้าเรากลับมาดูว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ ที่เขา plan เป็น next chapter ของเขากับ ตัวประมาณการตัวกำไรกับผลประกอบการที่เรามองว่าสำหรับปีนี้เองเนี่ยเราเข้าใจว่าผลประกอบการเขาน่าจะเป็นปีหนึ่งที่โดดเด่น ถ้าพี่กบช่วยแชร์ว่ามุมมองหรือว่าตัวเลขที่จะเกิดขึ้นมันจะหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็สะท้อนมาจากตัวธุรกิจเก่า หรือว่าธุรกิจใหม่ๆที่เราพูดกันเนี่ยมันจะเริ่มสะท้อนกำไรได้สักช่วงไหนยังไง แล้วก็มันจะมี portion ยังไงบ้างรบกวนพี่กบแชร์ด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับก็สำหรับปีนี้นะครับยังเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ธุรกิจไฟฟ้ายังเด่นอยู่นะครับเพราะว่า กำลังการผลิตเนี่ยยังคงเพิ่มเข้ามานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับปี 2021 เนี่ยเข้ามาแล้วประมาณสัก 1,200 กว่าเมกะวัตต์นะครับปีนี้เนี่ยยังขึ้นอีกประมาณ 1,200 เมกะวัตต์นะครับ ปี 2023 2024 เนี่ยอีกประมาณ 1,200 เมกะวัตต์ต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นธุรกิจที่ยังโดดเด่นอยู่นะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยมันเป็นเหตุผลว่าทำไมบริษัทเนี่ยเริ่มมองหา ในแง่ของธุรกิจใหม่ๆนะครับเพราะว่ากระแสเงินสดที่จะทะลักเข้ามาเนี่ยในช่วง 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยมันต้องหาทางไปนะครับใช่ครับก็คือเพิ่มในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆหรือว่าเพิ่มเข้าไปในส่วนที่เป็น
เยอะจริงๆค่ะ
renew ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยอย่างบริษัทเองก็ยังมองว่าการขยายตอนนี้ก็คงจะเน้นการทำ renew เป็นหลักนะครับแล้วก็ในต่างประเทศด้วยซึ่ง renew ในต่างประเทศเองก็จะยังมีเทรนด์ที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆของพลังงานโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น blue hydrogen green hydrogen ต่างๆนะครับอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ต่อยอดไปในอนาคตนะครับแล้วก็ยังมีแผนในเรื่องของการทำธุรกิจ โรงไฟฟ้าที่เป็นเขื่อนอีกนะครับเพราะว่าล่าสุดก็มีเรื่องของการ เซ็น MOU นะครับกับทาง EGAT ในเรื่องของตัว tariff นะครับของ โรงไฟฟ้าเขื่อนนะครับปากลายนะครับแล้วก็ อนาคตก็จะมีเรื่องของปากแบงเข้ามาอีกนะครับสองโรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกเป็นพันเมกะวัตต์นะครับจะเห็นว่ายังไงก็ตามเนี่ยอาจจะทำให้ธุรกิจอื่นเนี่ยเข้ามาแทรกธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยอาจจะยากนะครับกระแสเงินสดเข้ามาเต็มเปี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องคอยจับตาดูในเรื่องของธุรกิจที่เป็นธุรกิจใหม่ๆนะครับดิจิทัลนะครับว่าจะสามารถสร้างรายได้เทียบกับ power ได้หรือเปล่าแต่ผมยังไงก็เชื่อว่าอาจจะยังไม่ใช่ระยะอันใกล้นี้นะครับคงจะต้องมีการค่อยๆ build up ตัวนี้ขึ้นไปนะครับอีกอันนึงที่อยากจะ เพิ่มเติมนะครับก็คือในเรื่องของธุรกิจของบริษัทเองเนี่ย บริษัทเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความชัดเจนนะครับในแง่ของโมเดลธุรกิจนะครับว่าจะต้องเป็นธุรกิจที่เรียกว่ามีกระแสเงินสดเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่เป็นลักษณะ concession นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้กระแสเงินในระยะไกลๆ 20-30 ปีของเขาเนี่ยถ้าขึ้นโปรเจกต์นึงเนี่ยมันก็จะเข้ามาได้แบบอย่างต่อเนื่องเต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าระยะอันใกล้นี้เนี่ยอาจจะยังเป็นลักษณะของgrowth phase อยู่ของบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ dividend อาจจะยังไม่ได้ดูดึงดูดนักนะครับแต่ว่ามีเรื่องของการเจริญเติบโตของธุรกิจที่อาจจะทำให้ ผู้ถือหุ้นเองเนี่ยก็จะโตตามขึ้นมาด้วยในแง่ของมูลค่าตลาดของบริษัทเองครับ
ค่ะพี่กบแล้วในแง่ของประเด็นที่เราจะต้องระวังหรือว่าจะต้องเป็นความเสี่ยงที่เราต้องคอยติดตามอันนี้พอจะมีประเด็นอะไรไหมอะคะพี่กบ
ความเสี่ยงที่ต้องติดตามนะครับก็หลักๆเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของภาพแมกโครนะครับเพราะว่าเวลาธุรกิจส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็จะขึ้นกับ ภาพใหญ่ของเศรษฐกิจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไฟฟ้าธุรกิจท่าเรือนะครับธุรกิจ digital asset ธุรกิจดิจิทัลตัว digital data center เองนะครับพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับภาพ macro เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของ specific risk ของบริษัทเองเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการ implement ตัวโปรเจกต์ต่างๆนะครับแต่ track record ของเขาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสามารถ implement ต่างๆได้ตามแผนนะครับแล้วก็ในแง่ของการลงทุนเนี่ยก็อยู่ใน budget ด้วยหรือว่าบางโปรเจกต์ก็ ต่ำกว่า budget ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการ develop project ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ให้ track record ที่ดีนะครับอาจจะต้องจับตาต่อไปในธุรกิจใหม่ๆที่เขาเข้าไปนะครับก็หลักๆก็คือดิจิทัลนะครับว่าจะทำได้ตาม track record เดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาเริ่มออกไปสู่ธุรกิจที่อาจจะห่างออกจากธุรกิจไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ
แล้วในมุมของฐานะทางการเงินนะคะพี่กบ
ฐานะทางการเงินของเขาก็ ตอนคนอาจจะกังวลในช่วงต้นนะครับว่ามีการลงทุนเยอะๆนะครับ ค่าสัดส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยอาจจะสูงหรือเปล่านะครับแต่อันนี้มันเป็นธรรมชาติของธุรกิจการลงทุนโรงไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับเพราะปกติเนี่ยการลงทุนโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีสัดส่วนหนี้กับทุนเนี่ยประมาณสัก3เท่านะครับการลงทุนอื่นๆเนี่ยก็อาจจะลดหลั่นกันไปนะครับแต่ว่าก็ต้องในแง่ของธรรมชาติของธุรกิจนี้มีการลงทุนในช่วงต้นสูงเพียงแต่แล้วก็กระแสเงินสดเนี่ยเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถคืนหนี้ได้แน่นอนแล้วก็สามารถให้
อืม
return กับผู้ถือหุ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างดีด้วยในระยะยาวครับ
ท่านผู้ชมนะคะนักลงทุนทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพนะคะสำหรับแนวทางการลงทุนทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวด้วยนะคะด้วยตัวกระแสเงินสดที่จะเข้ามานะคะด้วยกำลังการผลิตที่จะเพิ่มขึ้นรวมไปถึงในฝั่งของตัวธุรกิจใหม่ๆที่เขาได้มีการเริ่มลงทุนไปแล้วนะคะซึ่งก็วันนี้ก็เป็นทางการเจาะลึกหุ้นเด่นของปี 2022 ที่เรานำมาฝากกันนะคะ สำหรับครั้งหน้านะคะจะเป็นหุ้นตัวไหนที่เราจะนำมาคุยกันก็ ติดตามชมนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ